คนไทยหัวใจเกษตร สวัสดีค่ะ ขอเชิญเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตรนะคะ คนไทยหัวใจเกษตรตอนนี้นะครับ สวัสดีค่ะ ขอเชิญเข้าสู่รายการคนไทยหัวใจเกษตร เช้าวันศุกร์ที่ 22 เมษายน 2565 นะคะ ตอนนี้สถานการณ์โควิดในประเทศไทย 22 เมษายนก็เปิดแพร่เลยจากกินสิบกิโลด้วยค่ะ เรื่องข่าวแรกวันนี้สถานการณ์โควิด-19 ในประเทศไทย 22 เมษายน 2565 เปิดได้นะคะ 178 รายได้ดู 177 คนด้วยค่ะ เลือกกี่ฉีดคุณ 18,115 บาทค่ะ และอากาศจะมารายการคนไทยหัวใจเกษตรมาวันนี้นะครับ มาในช่วงสุดท้ายของรายการคนไทยหัวใจเกษตรมาคู่คุยสดนะคะ จาก ศิลปินนักร้องหญิงนะครับ ติดตามชมได้มาคู่คุยในวันช่วงสุดท้ายของติดตามก่อนนี้ช่วงสุดท้ายของรายการคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เรื่องข่าวแรกวันนี้ข่าวกีฬาลากคอปิดโควิดเชลซีชูเบิลหรือเมื่อวานนี้นะคะ ที่จะเป็น จับ การเมื่อว่าสุดีที่ผ่านมานะครับ ที่ เมื่อวันพุธที่ผ่านมาหรือ แล้วก็ฟังล่าไซด์ดิโควิดหรือปิดกับ ชื่อโดรันโดดิสโดรันโด ดิสโดรัน พิสโดรันโดของโดรันโดนะครับไป สิ้นเลยนะคะที่ปิดโควิด สินยูเทลซีชนะไปนะครับชูเปิ้ลหรือตัวด้วยค่ะ มาที่ข่าวอ่างที่ข่าวทูวิชั่นนี่สดจากการเอสคินออฟสปอร์ตนะคะในการอดีตอังกฤษหรือรอบชิงชนะเลิศหรือจากการแข่งขันกอล์ฟนะคะถ่ายทอดสดทางทูอลีสนิ่งสดค่ะ และจากนั้นทูกอล์ฟยิ่งสดค่ะ และจากนั้น เรื่องการในการตำรวจสปอร์ตนะครับติดตามทางช่องทูสปอร์ต1ค่ะยิ่งสุดค่ะ และก็หลังจากนั้นนะคะส่งสารคุณเติมโทร 02 400 0033 ค่ะ สำหรับอีตอนนี้นะครับ แล้วก็ PPTV เป็นการแข่งขันจากการ ตรงการมาที่น่าสนใจนะคะจากการแข่งขันวอลเลย์บอลมาที่ PTV มาที่ PPTV มาที่ PPTV SD 36นะคะ PPTV นี่สดในการวอลเลย์บอลหญิงค่ะบอกว่า PPTV SD 36 เข้าสู่การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงจากผู้ยาสาวไทยวันที่ 24 มิถุนายนนะคะ นี่ก็ไป กันที่นะคะ ติดตามชมได้วันที่ 24 พฤษภาถึง 30 พฤษภาคมนี้ ทางถ่ายทอดสดทาง TPTV SD 36 ที่สดค่ะ และจากนั้นเหยียงหน้าชนหน้าของโอลิมปิกไทยการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 31 นะคะจะมาวันที่ 2 พฤษภาคมถึง 23 พฤษภาคมนี้นะคะไม่จะถึงนี้ค่ะ ที่กลาง ค่ะได้ดูอยู่นะคะเรื่อยๆค่ะ เมื่อก่อนที่ข่าวการเทศได้นี้ก็เกาหลีใต้ค่ะสวัสดีตอนนี้มีกาเก่ามีกาใหม่ค่ะ นี่ก็คือที่แข่งขันมันดูกูของเรา มาที่เดิมนี้แล้วมันเกิด ฉันไม่พอ มีกว่าเก่า มีกว่าใหม่ มีไว้ป่าไว้ ไม่แสตูเราไม่แสคนมา ไม่ทัน ไม่มีกว่าเก่า เวลา 8:36 น.ค่ะ 8:35 น.ช่วงต่อค่ะ มาดูวันของวันผ้านะคะได้แล้วนะคะฉีดวัคซีนตอนนี้115นะคะได้ดีๆค่ะถูกต้องค่ะ แล้วก็ฉีดได้ดู115โดสได้ดู144โดสค่ะ โดยค่าการสถิติของวันนี้นะคะก็คือ0แตกนะคะส่วนขอไป0นะคะ0เป้าการสังเกตของเมื่อวานนี้นั่นก็คือ845856ค่ะไม่ใช่ครับ ส่วน0ก็ดูกัน9การสังเกตของเมื่อวานนี้นะครับ8685ค่ะตัวโรสครับ แล้วก็ได้ดูง่ายๆส่วนตาดูง่ายๆดูสู่การดูและให้การสังเกตของวันนี้ก็คือ08545โรสค่ะโอเคครับ ขอสักกันนี้ช่วงนี้เราสักครู่รู้ข่าวกับคนไทยหัวใจเกษตรค่ะ คนไทยหัวใจ เกษตร
โปรช็อปแรงเพียง7วันเท่านั้นที่โลตัส หมูบดกิโลกรัมละ 145 บาท นมรุ้งข้าวหอมมะลิถุงละ 129 บาท ทิพรสน้ำปลาขวดละ 27 บาท
เพื่อพัฒนาการของเจ้าตัวเล็ก เมอรี่ซึมซับเร็วและมาก ระบายอากาศดี ช่วยลดการระคายผิว ยิ่งขยับยิ่งยิ้มได้ รู้สึกไม่แพ้ เมอรี่ที่คุณแม่ญี่ปุ่น เลมอนเทอร์โบ เพียงหนึ่งหยด ช่วยขจัดคราบมันออกง่าย และล้างออกก็ง่าย ซันไลเลมอนเทอร์โบเพียง
ลดสนั่นที่บิ๊กซีชุดนักเรียนและกระเป๋าเป้ ราคาเริ่มต้นเพียง 69 บาท รองเท้านักเรียน ราคาเดียว 179 บาท ถึง 24 เมษายนนี้ 1 คะแนนบิ๊กพอยต์มีค่า 1 บาท แลกรับส่วนลดได้สูงสุด 500 บาท
คนไทย ผู้ช่วยเกษตร สนับสนุนโดยกุ้ยไข่มุกตาดูไทยได้กิน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง
บริษัทชาโกประเทศไทยจำกัด
บริษัทซาโครประเทศไทยจำกัด
ซิงเกอร์เจสวิช
ซิงเกอร์เกสริช
สวัสดีค่ะ ขอโทษให้ช่างส่งคนไทยหัวใจเกษตรสองคนค่ะ ตอนนี้นะคะที่พิธีกรสามคนทางฟันชแนลของเรา วันนี้ <coughs> ค่ะ เรื่องข่าวบันเทิงเรื่องแรกในตอนนี้นะคะที่น้องชื่อว่านะครับ ที่ซึ่งตอนนี้นะคะจากคุณโบเวลาสุขศรีนะคะ ที่จังไทยโปรแกรมที่เรียกบาเซอร์ไทยแลนด์ทีเดียกนะคะแฉแรกจอทีวีค่ะ เรื่องราวของกับพี่น้องกับเจเจยุทธตั้งสีสุไปฟังกันได้เลยค่ะ ทางโมโนฟรีนะคะของหม้อจาก พูดถึงคุณเจเจยุทธและก็โบเวลาสุขศรีนะคะจากโปรแกรมที่เรียกบาเซอร์นะคะจากเรื่องวัศิลาคนโลกสวยนะคะที่ดังการฉายของโปรแกรมที่เรียกบาเซอร์ไทยแลนด์ทีเดียนะครับ เรื่องราวด้วยค่ะ ติดตามชมได้วันเสาร์ที่30เมษายนติดตามได้วันเสาร์ที่30เมษายนนี้เวลา 6 โมงเย็นผ่านช่องโมโน29ค่ะกดหมายเลข29ค่ะ เป็นข้อนางการภาษาอังกฤษรายการซีเด็กอาสานันนะคะรายการท้าที่กับพิสนะครับ ที่เกี่ยวกับภาษาอังกฤษนะคะเริ่มวันเสาร์ที่23เมษายน พบกับอลิสดินแดนสจันนะคะที่จับที่การบรรฉายนะคะ ที่จัดเรื่องนี้ก็คือ ที่จับภาพยนตร์เรื่องมีดินเดนจากภาพยนตร์เรื่องลิตเติ้ลไพอลิสดินแดนสจันและเรื่องคิงคองมาค่ะการซีเรียสหนังตอนนี้ให้เอสโอและสบายดีทีวี TSO และสบายดีทีวีเสาร์ที่ 5:20 นะครับเราจะมาทุกวันพฤหัสบดีและวันติดตามได้วันศุกร์และเสาร์เวลา 5:25 นะครับเปิด ติดตามชมได้ในการซีเด็กอาสานั้นแล้วก็เปิดดู ท้องการเปิดวันเสาร์ที่เวลา 5:55 อย่าหานช่องเจสุและติดตามไปได้ทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันศุกร์เสาร์เวลาเวลากลับมาก็คือลุก ติดตามชมได้วันเสาร์ติดตามชมได้ในการซีเด็กอาสา ติดตามชมได้ในก็ดูนะคะซึ่งได้ดูติดตามชมได้วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับเวลา 5:55 และทางช่องเจสุและติดตามวันศุกร์และวันเสาร์เวลา 5:15 น.และเทสทุกวันศุกร์เสาร์เวลา 5:05 และมีอะไรครับทุกวันศุกร์และเสาร์เวลา 5:55 ทางติดตามทางช่องเทียนติดตามรับชมนะคะทางช่องโมโน29ติดตามชมได้ทุกวันศุกร์และก็วันเสาร์เวลา และความเคลื่อนไหวทุกวันศุกร์เสาร์เวลาก็ดูอยู่ ติดตามชมได้ในการซีเด็กอาสาหนังวันเสาร์อาทิตย์นี้วันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะวันศุกร์เสาร์นี้นะครับเวลา 5:55 ทางช่อง TS6 และสบายดีทีวี55เด็กค่ะ มาที่รายการหนีที่กันวันนี้นะคะหนีที่การพบกับที่ไปท่องเที่ยวหรือเกาะกล้วยไม้ค่ะอาชงได้เวลา 8:00 น.ทางช่อง TS6 และสบายดีทีวีวันเสาร์นี้ 5:00 น.วันเสาร์อีกตามชมได้วันศุกร์นี้ 9:00 น.ทางช่อง Workpoint กดหมายเลข23และ TNN ทางช่อง TS6 และอีกบางรับชมทาง TS อีกการนี้ได้อีกครั้งทุกวันศุกร์นะคะ 9:00 น.วันเสาร์ 9:00 น.ทางช่อง ทุกวันศุกร์อีกการชมได้วันเสาร์ 9:00 น.ทางช่อง Workpoint กดหมายเลข23ค่ะและจากนั้นเทสวันศุกร์เวลาประมาณธรรมดาเวลา 9:00 น.ทางช่อง TS6 อีกอ่างก่อนนะครับติดตามก่อเทปวันศุกร์เวลา 9:00 น.ทางช่อง TNN 16 และสบายดีทีวีเปิดดูของกลางค่ะ มาที่ข่าวบันเทิงเรื่องแรกนะคะใบเฟิร์นพิมชนกนี่กิจคุยเรื่องราวของคุณด้วยค่ะ มาก่อนที่ข่าวของโกโนคาทินนะคะสถานการณ์โควิด -19 22 เมษายนเกิดได้ค่ะ สถานการณ์โควิดในประเทศไทย 22 เมษายน 2565 ค่ะพี่น้องโตโน่ธาทินนะคะ The and the Dust นะคะที่ติดโควิด น้องนิชาและนิชาด้วยค่ะ จากทางการช่อง 3 ไปช่องวันและก็ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะที่ติดตามด้วยค่ะ <coughs> มาก่อนที่ข่าวของหนุ่มกรรชัยกระโดดพลอยนะคะเรื่องราวของเอ็นดี้กรรายการผลกระแสค่ะ ผลกระแสเรื่องราวของที่หนุ่มกรรชัยกระโดดพลอยนะคะเรื่องราวของ ด้วยเรื่องราวของ จากคืนตายเรื่องราวของพวก นะครับ ช่วงนี้อัตราสักครู่นะครับมาที่น้องนักตาในประกวดมิสไทยยูนิเวิร์ส 2559 ค่ะในประกวดปี 2016 นางตาลธีรชาดานะครับที่เป็นชกมวยหรือปากคนทาค่ะ รายการติดตามชมได้ในการมาแน่ในทิวหนึ่งวันดีขึ้นซีคนดังวันศุกร์นี้คืนนี้นะคะในค่ะ รายการมาแน่ในทิวหนึ่งวันดีวันที่ซีคนดังวันศุกร์นี้เขากับการพบกับ ที่นักในกูนิสไดเวิร์ส 2016 คุณณตาเชียดานะครับที่เข้าสู่วงการนะคะจับมวยตั้งมวยจับมวยตักมวยไทยชกเช็คบกเช็ดเรื่องราวของ SRK นะคะเรื่องราวของเผือกต่างโคด้าค่ะ ปิดตาชวงได้วันศุกร์นี้ในเวลา10 นาฬิกาคืนนี้วันศุกร์นี้เวลา4 ทุ่มติดกันซึ่งตอนนี้นะคะ ซึ่งคืนนี้ติดตามของคุณณตาเชื้อดานะคะซึ่งกับในประกวดมิสไทยยูนิเวิร์ส 2016 นะครับเป็นการหรือเสื้อแปนเต็น ซึ่งตอนนี้คุณมิสไทยยูนิเวิร์ส 2016 นะคะที่เป็น และกีตาร์นกรนะคะมิสไทยยูนิเวิร์สค่ะซึ่งคืนนี้นะคะคุณชื่อว่าในประกวดนะคะที่น่าสนใจกับในประกวดมิสไทยยูนิเวิร์ส 2016 นะครับที่คุณแบบคุณ ปีปาชงได้ค่ะโอเคครับ ในประกวดมิสไทยยูนิเวิร์ส 2000 ติดตามชมได้ใน นะคะ ซึ่งคืนนี้นะคะในประกวดมิสไทยยูนิเวิร์สนะคะ ซึ่งคืนนี้นะคะในประกวดมิสไทยยูนิเวิร์ส 2016 นะคะมิสไทยยูนิเวิร์สนะคะที่ปากเรียบร้อยแล้วนะคะ อาชง ปิดตาชงได้การวันนี้ดีกาซึ่งติดตามนะก่อนนะครับพัดเบรโฆษณา คนด้วยค่ะ